ไปเดี๋ยวมันจะมืดค่ำแล้ว
ไปพี่
เฮ้ยเอาคนไว้ตีมัน ไปตีมัน หยุดทั้งสามคนเลยพวกมึงอ่ะ
ไอ้จังเลย
ไม่หยุดไอ้นี่เป็นหมันแน่
เอ๊ะ
พี่มาห้ามผมทำไมเนี่ย
ไอพี่เป็นใครเนี่ย
เฮ้ยกูโดนด้วย
โจรเหรอ
โจรโจรเนาะ
เออ
อ๋อจะโจรจะโจรจะโจรแถวนี้นะพี่ไปโจรที่แม่น้ำดีกว่า
ทำไม
ร้อนใช่ไหมเนี่ยจะโจร
กูไม่ใช่โจรน้ำโจรท่ากูหมายถึงกูเนี่ยเป็นโจรจี้ปล้นเอาเงินทรัพย์สินเงินทองเว้ย เฮ้ยไปจี้นั่นไว้
พี่เป็นโจรเหรอ
เออ
อ้าวมึงไล่มันไปทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มึงไล่มันไปได้ตบหัวทิ่มเลย
อ้าว
กูกำลังเพลินกูเลยเนี่ย
อ้าว ไม่บอก
พี่เงินทองผมไม่มีติดตัวมากระดอกนะพี่นะ
ไม่ไม่รู้นะกูขอ
ผมเลยให้ไปหางานทำข้างหน้า
เฮ้ยมึงไม่รู้สึกเลยไง
ด้านแล้ว
หลุดด้านแล้ว
ไม่มี
ไม่มีเงินหรอก
เฮ้ย
ไอพี่ไม่มีตังค์หรอก
พี่
ไม่มีแน่เหรอ
ไม่มี
ไม่แน่หรอกเว้ยพวกมึงสามคนเนี่ยมันเหลี่ยมเยอะเดี๋ยวกูขอค้นตัวมึงก่อน
เฮ้ยพี่มาคนอะไรไม่มีไง
มาแขนออกแม่กูฟันขา
ไอ้น้องชายอย่าไปเถียงมันเลย
เฮ้ยมึงพูดทำไมใครให้มึงพูดฮะ เฉยๆนะมึงเห็นมีดไหมเนี่ย
เห็น
กูหนีบอยู่นะ
พี่ผมไม่ไม่มีหรอกพี่ไม่มี
เฉยๆนะ ไม่มีแน่
อ้า
อะไรอะ
อ้า
อะไร
ทุเรียนเล็ก
ทุเรียนเล็กบ้า
ได้มาเมื่อคืน
ฮะได้มาเมื่อคืนเหรอ
เออไม่มี
เฮ้ยไอ้นั่นมีนาฬิกาเฮ้ยมึงมาจี้คนนี้ไว้
เฮ้ย
ลูกน้องกูตัวเล็กเว้ย มานี่ถอดนาฬิกามาเลย
พี่ผมนี่ นาฬิกาผม
เออ
แล้วผมจะเอาอะไรดูนะ
มา
จะดูเวลายังไงอ่ะ
เฮ้ยไอ้สมชาย
ก็ไปซื้อใหม่ดิวะ
เองให้ไปก่อนเดี๋ยวมันเอาชีวิตเราไม่มีชีวิตแย่
ถอด
เอา
กูบอกให้ถอด
รับตังค์ก่อนดิ
รอก่อนใจเย็นสิพี่
เออ
งั้นเอาตังค์มาให้กูด้วย
ขอบคุณครับคุณพี่ที่มีวันกับพี่ทองหยอดขอมีความสุขมากๆพี่หลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนได้ขายแค่เงินล้านครับพี่พี่
นั่งแล้ว ไม่ต้องเรียกท่าทาง
นั่งแล้ว
เรียกเนี่ย
เอานาฬิกาใช่ไหมเนี่ย
เออ
ถอดให้มันไปก่อนไอ้สมชาย
เดี๋ยวจะส่ง
ไม่ไป
นาฬิกา
ถอดมา
แต่ผมไม่ส่งให้พี่กับมือนะเดี๋ยวพี่จะมาแทงผมตายหมด
ทำไมอ่ะ อ๋อวางไว้กับพื้น
อ๋อไม่มีไม่มีคิดว่ามี
และให้กูเก็บเอง
อืม
อ๋อนี่พอเวลากูเก็บลงเก็บปุ๊บมึงก็เตะหน้ากูเลย
เขย่าดินออกก่อน
ใครใคร
พี่จะมาแก้มลงเก็บทำไมอ่ะ
ใครเขาบอกก้มลงเก็บแล้วเตะหน้าบ้าเปล่า
ทำไมอ่ะ
ไปดูคณะไหนมาเนี่ย
กูก็ดูแม่งทุกคณะเลย
ไม่มีแล้วลิเกสอนรามเขาเล่นทางใหม่แล้วเขาไม่เตะหรอก
แน่ใจ
แน่ใจสาบานเอา
สาบานให้พ่อตาย
สาบานไหมดิ
ฮะ
สาบานดิ
มาชี้
สาบานอีกแล้ว
ชี้มัน
ปล่อยให้พ่อกูตายไปตามธรรมชาติเถอะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับได้การ์ดยังครับ
จะถือให้อีกพวงนะ
อืม
ขอบคุณครับคุณแม่
เอาไปก่อน อ้าว
ขอให้คุณแม่อยู่ดีมีความสุข
ขอบคุณครับ
เราได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนจะขาดแคลนเงินล้าน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าวสวัสดีครับ
ขอบคุณครับแม่ครับ
เอ้ย ไปแย่งเขา
ผมเห็นแม่เขาเดินมามอง
เออไปเดินนู่น
ตกใจเลย
ขอบคุณครับคุณแม่ขอให้แม่
มานี้มานี้
หลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนไม่ไม่
ขอบคุณครับ เอาเก็บเออ
เฮ้ยอย่าข้ามด้วย
อืมไม่มีใครจะทำอะไรหรอกเก็บเลยไม่เตะไม่เตะไม่เตะ
ไม่เตะแน่นะ เนี่ยแอบ มึงเข้ามาทำไมอ่ะ
ก็มาดูใกล้ๆไงว่าพี่จะเก็บยัง
ไม่ต้องดูมึงเห็นตรงนี้อยู่แล้ว
ก็รู้ไงเออ
นะ มึงถกกางเกงทำไมอ่ะ
ยุงมันกัด
มึงเห็นมืดไหมเนี่ย
มี
นี่
พี่ตลกผมชอบ จะเก็บยัง
ใช่แล้วล่ะ
ใกล้แล้วนะ
เออ
เออ
มึงถอยไป
อ่าถอยถอยก็ได้ถอยก็ได้
เออเอานั่ง
รั่ว
พี่เบลพี่เบลอย่าเข้ามานะแล้วพี่ไปเข้าตัวประกันตาย
โอ้ย รู้มันจี้ตัวเองเป็นตัวประกัน
มีจี้ตัวเองด้วยมาจี้มาดิ
อ่ะเอาไป เออกูขอโทษกูไม่ทำ
มึงนั่งลง
ไม่ทำแล้วขอโทษ
นั่งเลย
ขอโทษที
ขายของให้
ไม่กลัวแล้ว
เดี๋ยว ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
ชื่อผง
ผง
เออ
นึกไงเป็นโจร
เอากูจนไง
โจรทำไมไม่หางานที่มันทำที่มันได้เงินมาไปจี้เขามันบาป
เออ ก็นี่ก็ทำงานเนี่ยไปจี้เขาเนี่ยไม่ได้ฆ่าใคร
เฮ้ยไม่เอาไม่เอางานนี้ไม่เอาเอางานที่มันสุจริตสิ
แดดร่มลมตกแล้วหาที่พักอาศัยดีกว่า
ยัง หางานที่มันสุจริตทำดีกว่าไหมไอ้
เออ
งานสุจริตอ่ะ
ผง
งานสุจริตบ้าอะไรก็มึงวะไม่รู้จักหรอก
เอ้ยบอกมาสิ
มันต้องอะไรนะ
เอาเอาแรงงานเข้าแลกเงิน
เออ
เออ
ทำงานหนักๆเนี่ยแบกอิฐแบกปูนแบกข้าวสาร
ไอ้นี่มึงพวกกูไหมเนี่ย มึงมาจี้กูมึงบ้าเหรอ
แบกอิฐแบกปูนแบกข้าวสารงานหนักๆทำเป็นหรือเปล่า
โอ้แบกกินแบกปูนไม่ทำละกลัวเหนื่อย
เอ้ย
อ้าว
เขาชอบทำงานเบาๆ
งานเบาๆอย่างเช่น
แบกสำลี
มันมีที่ไหนล่ะ
นี่มึงมึงมาพวกมึงเหรอเนี่ย
มันย้ายแล้ว
มันย้ายแล้วเหรอ
เอางี้เอางี้ แกเป็นคนแกเป็นโจร
เออ
แต่แกไม่ได้เต็มใจที่จะเป็นโจรใช่ไหม
มันก็เต็มใจดีไม่งั้นกูจะไปจี้เขาทำไมอ่ะ
เลิกซะ
เอางี้เอางี้ เปลี่ยนกลับตัวสักหน่อยพี่ให้โอกาสมันสักหน่อย
กูจะให้โอกาสมึงไอ้ผม
เออเป็นคนดี รู้จักกันไว้รู้จักกันไว้พี่นะ
แต่มึงทำให้พี่น้องสามคนในตกอกตกใจ
อืม
รับผิดชอบโดยการนำพวกกูแล้วไปดูแล
อ่ะ
ตกลงไหม
เอากูไปอยู่ด้วย
เอาไปดูแล
เออ
เฮ้ย แล้วกูยังปล้นเขากินอยู่เลยนะเราก็มึงจะมาช่วยกูปล้นหรือไง
เฮ้ยปล้นอย่าเลิก ไม่ได้ช่วยให้ปล้นคือให้ช่วยกันไปทำมาหากินที่มันสุจริต
ช่วยทำมา
เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราสี่คนเนี่ยกับไอ้ครึ่งคนเนี่ย
หากิน
เดินทางไปข้างหน้าไปหางานทำไหม
ไปเรียกครึ่งคนเห็นเป็นลูกกอกไง โอ้
โอ้ ขอโทษเพียง
พี่ขอโทษ
ขอโทษมึงเห็นปืนมันไหม
ขอโทษ
นะ
เจ้าพี่คิดดี
เราไปหางานทำข้างหน้าดีกว่า
ไปหางานทำข้างหน้าเหรอที่เนี่ยไม่มีแต่ในเมืองมามี
เออ เอามึงรู้มึงนำทางไปเลย
ไปไปไป
มึงอย่าทำอะไรกูด้วย
เออไม่ทำหรอกเพื่อนกัน
เหตุการณ์จะเป็นไป
อย่างไรครับพี่น้อง ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับจากท้องเรื่อง